สัจธรรมว่างมีครั้งที่159เรื่องไม่ใช่ของฉัน ท่านคงโหย่วฮันเหลินเมตตาเมื่อวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 ขอกราบสวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่านด้วยความเคารพนอบน้อมจริงใจ ขอสำนึกคุณต่อองค์เดิมของพวกเรา ขอยอมรับผิดที่มีอวิชชา ความโลภโกรธหลง เพ้อฝัน แบ่งแยก ความผิดบาป ข้อบกพร่องและความผิดพลาดทั้งปวง ข้าพเจ้ายอมรับทั้งหมด สามารถขจัดอัตตายึดติด อัตตาทิฏฐิ อัตตาโอ้อวด ข้าพเจ้าคิดอยู่ตลอดเวลา ทำไมผู้บำเพ็ญธรรม ปฏิบัติธรรม มีความเห็นแก่ตัว หาผลประโยชน์ใส่ตนเอง เพราะไม่มีคนสอนให้ชัดเจน ไม่มีคนอธิบายให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ พวกเราไม่รู้ว่าการปฏิบัติงานธรรม คือความจำส่วนรวม คือทำวิถีส่วนรวม คือทำวิถีแยบยลแห่งญาณตน การปฏิบัติงานธรรม คือปฏิบัติงานส่วนรวมของฟ้าดิน การปฏิบัติงานธรรม คือเป็นตัวแทนของพระวิสุทธิอาจารย์ไตรโลกในการถ่ายทอดธรรมะ ไม่ใช่ตัวฉัน พวกเราไม่มีคนสอน จึงเกิดอัตตายึดติด อัตตาทิฏฐิ อัตตาโอ้อวด เกิดตัวฉัน ของฉัน ตัวกู ของกู ที่ผ่านมาพวกเรามีความทุกข์ ก็เพราะไปเอาสัจธรรมส่วนรวม ธรรมวิถีส่วนรวม รูปลักษณ์ส่วนรวม มาเป็นของฉัน ของกู ของกูคือการยึดติดชนิดหนึ่ง คือความลำเอียงชนิดหนึ่ง ทำไมจึงเป็นของกู จากการปฏิบัติของส่วนรวม ทำทำไปกลายเป็นของส่วนตัว เพราะไม่มีคนสอน พวกเราไม่รู้ว่า พวกเราปฏิบัติงานของส่วนรวม ไม่ใช่ปฏิบัติงานส่วนตัว พวกเราเป็นแค่ตัวแทนของฟ้าดิน เป็นตัวแทนเท่านั้น ทำไมกลายเป็นของเธอ เธอแค่เจิมทีเดียวก็เป็นของเธอเสียแล้ว คนนี้เป็นของฉันนะ ทำเช่นนี้พวกเราก็เห็นแก่ตัวเกินไป มีอคติ มีอวิชชาที่ยาวนาน ก็เพราะพวกเราไม่รู้ เพราะไม่รู้จึงต้องรับความทุกข์ ความทุกข์ยากลำบาก จึงก่อเวรสร้างกรรม ต่อสู้แย่งชิง พัวพันกันอุตลุด ยังยึดเป็นของกู จะเล่าประสบการณ์ปฏิบัติงานธรรมของข้าพเจ้าให้ฟัง ปฏิบัติงานธรรมมีความทุกข์เพราะอะไร แต่ก่อนข้าพเจ้าปฏิบัติงานธรรม มีอาณาจักรธรรมเป็นของฉันของกู ผู้น้อยคนนี้เป็นของฉัน บุคคลเรื่องราว การงานวัตถุสิ่งของทั้งปวงเป็นของฉัน ดังนั้นคนอื่นก็จะใส่ร้ายป้ายสี อาณาจักรธรรมจึงถูกคนอื่นเอาไป บุคลากร การงาน วัตถุสิ่งของก็ถูกเอาไป ก็เพราะของกู จึงเป็นทุกข์อย่างมาก เสียใจสุดๆ เกี่ยวพันกัน ต่อสู้กัน ต่อสู้จนนอนไม่หลับ กลับกลุ้มมากมาย สู้จนร้องไห้ น้ำตาไหลไม่หยุด นอนไม่หลับ ต้องกินยานอนหลับวันละ3 ครั้ง นอนบนเตียงไม่ได้ ต้องนั่งนอนบนเก้าอี้ เพราะอะไร เพราะของกู ของฉัน การยึดติดว่าของฉัน นี่คือข้อบกพร่องที่ใหญ่ที่สุดของชีวิต เป็นความเจ็บปวดที่ใหญ่ที่สุดของชีวิต ของฉัน ในโลกนี้ไม่มีสักอย่างหนึ่งเป็นของฉัน ไม่มีอะไรเป็นของฉัน แค่ให้เธอยืมใช้เท่านั้นเอง เธอปฏิบัติงานธรรม เธอบำเพ็ญธรรม ไม่นานก็เกิดเป็นของฉัน ก็ด้วยเป็นของฉันที่ทำให้เสียใจ เจ็บปวด ผูกมัด ไม่สามารถขจัดอัตตายึดติด อัตลักษณ์ ต้องรับความทุกข์อย่างสาหัส มีอวิชชายิ่งใหญ่ ต้องทุกข์อยู่ในความทุกข์ เพราะอัตตาตัวกูยึดเอามาเป็นของกู ด้วยเหตุที่ไม่มีคนสอน ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ จึงถูกคนอื่นวิจารณ์ ถูกคนอื่นใส่ร้ายป้ายสี ว่าข้าพเจ้าเป็นมิจฉา เป็นมาร ว่าข้าพเจ้าเดินทางผิด ข้าพเจ้าจึงเจ็บปวดร้าวใจ ทุกข์ระทม เหมือนถูกดอกธนูยิงทั้งร่างกาย เหมือนหมูที่อยู่บนเขียงถูกมีดสับเป็นชิ้นๆ ไม่มีชีวิตชีวา เหมือนคนไร้วิญญาณ ไม่มีอารมณ์กินข้าว ไม่มีกระจิตกระจายที่จะทำ เป็นคนเย็นชาไปทุกเรื่อง ก็เพราะไปยึดว่าของฉัน ทำไมจึงเป็นเช่นนี้ เพราะไม่มีคนสอน ปฏิบัติงานธรรมเป็นของส่วนรวม กลายเป็นของฉัน ของกู ของกูนี้ทำให้ทุกข์มาก ของกูจะก่อเกิดการแบ่งแยกมากมายนับไม่ถ้วน ยึดติดไร้ขอบเขต เกิดความรู้สึกทางด้านจิตใจ ข้าพเจ้าอุทิศเสียสละทุ่มเทมากมาย ต้องออกจากบ้าน ละทิ้งครอบครัว ละทิ้งการงาน ยังต้องมารับทุกข์มากมายเช่นนี้ รู้อย่างนี้ข้าพเจ้าไม่เอาแต่แรกแล้ว คิดคิดแล้ว ไม่ได้นะ ข้าพเจ้าไม่ยอม ดังนั้นข้าพเจ้าต้องหาวิธี หาหนทางที่จะสะบัดความทุกข์ออกไป ต้องดึงตัวออกจากกองทุกข์นี้ให้ได้ เอาความทุกข์ทั้งหมดโยนทิ้งไป กลับสู่สภาวะไม่ทุกข์ไม่กัดกลุ่ม ข้าพเจ้าทำความรู้แจ้งตลอดเวลา รู้แจ้งอยู่เรื่อยๆ คิดหาวิธีผันความทุกข์ที่อยู่ในจิตใจออกไป เพราะไม่มีคนบอกว่าเป็นของส่วนรวม จึงกลายเป็นของส่วนตัว พอเป็นของส่วนตัว ก็จะเห็นแก่ตัว ไม่ให้คนอื่นแตะต้อง จะยึดอำนาจ เอาอำนาจมาแสดงความเป็นเจ้าของ เป็นของฉัน จิตใจเช่นนี้ ทั้งหมดเดินทางผิดเพี้ยน เดินทางมิจฉา ความเป็นจริง พวกเราปฏิบัติงานธรรม ต้องเป็นของหลักส่วนรวม เป็นธรรมวิถีส่วนรวม พวกเราแสวงหาสภาวะดั้งเดิม ว่างแท้แยบยลมี แสวงหาสภาวะเดิมที มีไม่มี ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่าง มีไม่มี พวกเราเป็นความจำส่วนรวม พวกเราคือความจำดั้งเดิม พวกเราเป็นสภาวะดั้งเดิม ไม่มีสักอย่างหนึ่งเป็นของฉัน พวกเราไม่มีความคิดที่มองการไกล พวกเราไม่มีญาณตื่นรู้ที่เหนือสิ่งอื่นใด พวกเราจึงไม่รู้ว่าเป็นของส่วนรวม ดังนั้นที่ข้าพเจ้าต้องทุกข์มาหลายสิบปี เป็นเพราะอวิชชา ยึดมั่นถือมั่น คนอื่นกล่าวหาว่าข้าพเจ้าเป็นมาร ตอนที่มีการประทับญาณแสดงอภิญญา หรือเขียนกระบะทราย ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงจากใจคน ยังไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พูดทั้งหมด คือคนเป็นตัวแทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอรับวิถีธรรมก็เช่นกัน เธอเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีหลักสัจธรรมส่วนรวม มาถ่ายทอดธรรมะ ถ่ายทอดความเป็นส่วนรวม ถ่ายทอดมีไม่มีว่างไม่ว่าง แต่พวกเราถ่ายทอดความมี ความมีคือเป็นของฉัน ดังนั้นคิดจะกำจัดอัตตายึดติด อัตตาทิฏฐิ อัตตาโอ้อวด เป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะที่ผ่านมาข้าพเจ้าปฏิบัติงานธรรมแล้ว ยึดอาณาจักรธรรมเป็นของฉัน ลูกศิษย์คนนี้เป็นของฉัน ทำผิดแล้ว ผิดอย่างมาก ความจริงจุดเป้าหมายที่พวกเราปฏิบัติงานธรรมนั้น คือทำอย่างไรขจัดการเกิดตาย ทำอย่างไรให้หลุดพ้นได้ ทำอย่างไรให้อิสระเสรี ทำอย่างไรให้เข้าถึงมีไม่มีว่างไม่ว่าง ไม่ใช่เป็นของฉัน ของฉันก็กลายเป็นส่วนตัว เห็นแก่ตัวไป พวกเราไม่มีญาณตื่นรู้ที่เหนือชั้น ไปเอานามและรูปลักษณ์ว่าเป็นของฉัน ก็ผิดเลย พวกเราถ่ายทอดธรรมเป็นของหลักสัจธรรมส่วนรวม หรือหลักสัจธรรมสากล ไม่มีเป็นของเธอ ขอแค่ให้เขาสามารถหลุดพ้น สามารถบรรลุพุทธะก็ดีแล้ว ดังนั้นข้าพเจ้าต้องการพ้นทุกข์ จึงต้องไปตื่นรู้ว่า ท่ามกลางบำเพ็ญปฏิบัติธรรมจะทำอย่างไรไม่ให้ทุกข์ ตอนที่ทุกข์นั้น ข้าพเจ้าล้วนแต่ฟังข้างนอก มองข้างนอก อ่านพระสูตรคัมภีร์ ฟังคนอื่นพูด ล้วนบำเพ็ญเสียงและรูปลักษณ์ข้างนอก ไม่ได้บำเพ็ญข้างในความว่าง ตอนนั้นยังไม่รู้เรื่อง ข้าพเจ้าไม่รู้เรื่องความว่าง รู้แต่สิ่งที่มองเห็นได้ สิ่งที่ได้ยิน สิ่งที่สามารถจำ ตอนนี้จึงไปทำความเข้าใจกับการรับวิถีธรรม จึงค่อยๆรู้แจ้ง รู้แจ้งถึงการรับวิถีธรรมของข้าพเจ้าคืออะไร การรับวิถีธรรม เจิมมี แน่นอนต้องมีไม่มี ฟังให้ชัดเจนนะ เจิมมี แน่นอนต้องมีไม่มี ความจำทั้งหมด เสียงและรูปทั้งหมด เธอต้องตื่นรู้ หนึ่งจุดชี้ เจิมลงไป มันคือมีไม่มี ไม่ใช่ความมี กฎของธรรมชาติ ว่างแท้แยบยลมี ว่างไม่ว่าง มีไม่มี มีไม่มี ว่างไม่ว่าง สิ่งนี้จึงเป็นสภาวะดั้งเดิม พวกเรารับรู้สภาวะดั้งเดิม พวกเรารับมหาธรรมของหลักสัจธรรมสากล หลักสัจธรรมส่วนรวม หนึ่งจุดชี้จากพระวิสุทธิอาจารย์ เพราะว่าพวกเราต้องการตัดความทุกข์ ความกังวล จำเป็นต้องเข้าใจถึงสภาวะมีไม่มี แน่นอนต้องรู้ ต้องเข้าใจ มีไม่มี มิเช่นนั้น เธอคิดจะหลุดพ้นการเกิดตาย คงไม่มีวันนั้นแน่นอน เธอยังวอนขอสิ่งภายนอก มากำหนดให้เธอ มาชี้ขาดให้เธอ เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนั้น นั่นเป็นทัศนะความคิดของพวกเราที่ผิด พวกเราพาคนไปเผาไปฝัง ร่วมกันตกสู่กองไฟ เพราะไปยึดเป็นของฉัน เป็นของฉันก็จะควบคุมคนอื่น ดังนั้นขอให้พวกเราเข้าใจ พวกเรามีแต่ภาระหน้าที่ มีแต่ความรับผิดชอบ ไม่มีอำนาจ จำไว้ให้แม่น เราเป็นถึงอาวุโส ถ้ายังยึดเอาอำนาจ ก็กลายเป็นของเธอ พวกเราเป็นแค่ตัวแทนของหลักสัจธรรมส่วนรวม เป็นตัวแทนของพระวิสุทธิอาจารย์ ต้องการให้ทุกคนบรรลุพุทธะ ให้ทุกคนหลุดพ้น ให้ทุกคนพ้นจากสามโลก ให้ทุกคนพ้นการเวียนว่ายตายเกิด ตราบใดที่ยังยึดเป็นของฉัน เธอก็ต้องถูกเผา ถูกฝังไม่สิ้นสุด แค่เป็นของฉันก็ต้องรับกรรมสนองตอบไม่สิ้นสุด แค่เป็นของฉันก็เป็นของกฎแห่งกรรม ดังนั้นที่ผ่านมาพวกเราโง่เขลาเบาปัญญา ตั้งแต่ที่ข้าพเจ้าเข้าใจว่ามันไม่ใช่ของฉัน มันเป็นของหลักสัจธรรมส่วนรวม มันเป็นของสภาวะดั้งเดิม ไม่ใช่ของฉัน หลังจากนั้นข้าพเจ้าก็เข้าใจอย่างทะลุปลุกโปร่ง ข้าพเจ้าก็เอาความโลภโกรธหลง อวิชชา ความยึดมั่นถือมั่นที่อยู่ในจิตใจ ปลดปล่อยออกไป ให้มันหลุดพ้นไป มันไม่ใช่ของฉัน ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของหลักสัจธรรมส่วนรวม พวกเราปฏิบัติงานธรรมส่วนรวม พวกเรารวมเป็นหนึ่งเดียวกับหลักสัจธรรมส่วนรวม ถ้าพวกเราปฏิบัติงานส่วนรวม พวกเรากับฟ้าดินเป็นหนึ่งเดียวกัน คือว่างแท้แยบยลมี แยบยลมีว่างแท้ ไม่มีที่ใดอยู่ ไม่มีที่ใดไม่อยู่ วันนี้ขอพูดเพียงเท่านี้ หากพูดไม่สมบูรณ์ ขอองค์เดิมของทุกท่านโปรดยกโทษให้อภัย จำไว้สรรพสิ่งในฟ้าดินจักรวาล เป็นของสากล เป็นส่วนรวม เป็นของธรรมชาติ ไม่ใช่ของฉัน ต้องปล่อยวาง เราจึงไร้ทุกข์ไร้กังวล เป็นอิสระเสรี สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก